สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาอยู่ในไร่ข้าวโพดครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
แนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อสายใจผลบุญจ้า
พี่สายใจไร่ข้าวโพดตรงนี้อยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยจ้า
ไร่ข้าวโพดของคุณพี่ นะครับกี่ไร่ครับ
18 ไร่จ้า
18ไร่เนาะอันนี้ข้าวโพดอาหารสัตว์ใช่ไหมครับ
จ้า
นะครับตอนนี้กำลังเป็นฝักเลยครับ
จ้า นี่เพิ่งจะ ได้2 เดือนตั้งแต่หยอดมานี่ก็แรงจัดเลยหัวหน้า
ครับ
แรงจัดเลย
เจอแรงจัดเลย
ไม่ค่อย จ้า
นะครับ
ตั้งแต่ฉีด4treeครั้งแรกก็เขียว
ครับ
สนไส้ปุ๋ยรองพื้นไปแค่ครั้งเดียวฉีด4treeมา2 ระยะแล้วจ้ะ
ฉีดไป2ครั้งแล้ว
จ้า
ใส่แค่ปุ๋ยรองพื้น
จ้า
นะครับเขียวทนแล้งแบบนี้ถูกใจไหมฮะ
ถูกใจจ้า
ถูกใจเนาะ
จ้า
นะครับแล้วฝักที่ออกมาเป็นไงบ้างครับ
เริ่มจะดีแล้วจ้ะ
นะครับ
อีกสักเดือนนึงก็คงจะได้ผลผลิตจ้ะ
นะครับเพราะว่าเราก็รอให้ฝักมันอวบอ้วนใหญ่กว่านี้เนาะ นะครับ
จ้ะ
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะเก็บผลผลิตนะครับคิดว่าผลผลิตนะครับน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านๆมาไหมครับ
จ้ะ จ้ะ คงจะดีกว่า
นะครับแล้วเอา4treeมาใช้เนี่ยนะครับคิดว่ามันแพงไหม4treeเนี่ย
ก็ถ้าเราคำนวณแล้วไม่น่าแพงจ้ะ ไม่แพงจ้ะ
ไม่แพงเนาะ
จ้ะ
นะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับฉีดไปทั้งหมดกี่ซองฮะ
ฉีดไป2 ซอง
2ซอง
จ้ะ
กับกี่ไร่
18 ไร่ 18 ไร่คือว่าขังหนึ่งนี่1
10
ซอง
ครับ
แล้วก็อีก18 ไร่รอบสองนี่ก็อีก1 ซอง
2ครั้งเนี่ยหมดไปแค่2ซอง
จ้า2 ซอง
เดี๋ยวฉีดอีกก็แค่อีกแค่ซองเดียว
จ้า
โอเคเลยนะครับก็ถือว่าประหยัดเนาะลดต้นทุน
จ้าประหยัดจ้า
นะครับเพราะว่าใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นเองครับ
จ้า
แล้วข้าวโพดก็ผ่านวิกฤตแล้งมาเรียบร้อยแล้วครับ
จ้า
โอ้โหนะครับดีใจด้วยกับพี่สายใจครับที่ทำข้าวโพดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับที่มีผลลัพธ์แบบนี้ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ